ขอเชิญผู้โชคดีทุกท่านนะคะ แต่เดี๋ยว
อ๋อฝั่งไหนก็ได้เราไม่ได้เป็นทีมเดียวกัน
พี่โป๊ปกับพี่เบลกระเถิบหน้าหน่อยไหมคะเดี๋ยวด้านหลังเขาต้องส่งดอกไม้กัน
อันนี้ไม่ไม่แบ่งทีม
อ่ะ ไม่แบ่งทีมน้ำหนึ่ง
ทีม
ใช่
ใจเดียวอันนี้น้ำหนึ่งใจเดียวอ่ะ
เดียวกันอ๋อ
เดี๋ยวรบกวน ชิดมาได้เลยครับชิดมาได้เลยครับเป็นหน้ากระดานก็ได้ครับจะได้ส่งดอกไม้กันง่ายๆวิธีการเหมือนเกมส่งแป้งสมัยเด็กเลยเราส่งกันไปแล้วเราก็ส่งกันมาส่งไปจนสุดแถวแล้วก็ส่งกลับนะคะส่งไปสุดห้ามกักไว้นะคะคุณพี่เพราะว่ากติกามันพิเศษกว่านั้น กติกามันพิเศษคือไม่ได้แปลว่ากติกาของเราไม่ได้แปลว่าดอกนี้อยู่ที่ใครแล้วคนนั้นจะได้รางวัลนะ
ค่ะ
มันมีป้ายเหมือนเดิมป้ายที่เปิดขึ้นมาเช่น
ค่ะ
ซ้ายมือได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่มีใครเดาได้เลยว่ารางวัลมันจะอยู่ที่ใคร
อืม ค่ะ
เนาะเพราะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวยังไงเราให้เริ่มพร้อมไหมคะต้องมีดนตรีไหมคะ
ค่ะ โอเค
ใช่
ได้หยุด
ยังค่ะยังค่ะยังค่ะพี่เบล
อ๋อยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มขอโทษ
ไม่เอาไม่เอาอย่าตลกไม่เอา ตลกไม่ตลกเป็นนางเอก
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ หนึ่งสองสาม
อืมอืม อะไรจะคุยอะไร
ส่งกลับจ้า
ยาวไปค่ะยาวไปยาวไป ยาวไปเลย
เออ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  เออเออเออ เขาส่งเขาส่งเร็วมากเหมือนกันนะ
หนึ่ง สอง
หยุด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนั่นพี่หนุ่มกรรชัยแล้วอุ๊ย
อยู่ที่ใครอุ๊ยอยู่ที่ใครอุ๊ย
อุ๊ย
อุ๊ย
โอ้ย
ตกรอบแน่นอนไม่ต้องห่วง
ได้ อันเนี้ย เราให้พี่ปิงมาเลือกป้าย
ได้พี่ปิ๊ง
ค่ะ
ชะตาจะได้ไม่ฝากไว้แค่ในมือพี่โป๊ปกับมือพี่เบลเนอะ
ใช่ครับชะตาอยู่ที่พี่ปิ๊ง
ค่ะ
ขอเชิญพี่ปิงค่ะเห็นไหมมันไม่ยากเลยพี่ปิงหนูแค่เชิญพี่ปิงมาเลือกป้าย
แล้วแหละ
แต่ว่าป้ายต้องไปเลือกที่โรงสิบเจ็ดนะคะ ย่อ
<laughs> ตลก
ยักย่อ
สนุกมากพี่ปิ๊งเกมมันสนุกพี่ปิ๊งแทบหลับเลย
ตื่นเต้นแทบตาย
เลยเหรอตื่นเต้นเหรอ ความไว้อย่างนี้เลยค่ะ ใช่ก็คือมันจะมีซ้ายขวากลาง ซ้ายมันจะตีมาฝั่งนี้
อ่ะหยิบเลยนะ
ใช่หยิบเลยครับ
พร้อมไหมคะ
อ่ะ
หนึ่งสองสามเลือกค่ะ
ขวา อ้าวน้องแว่น
แปลว่าคนด้านขวาได้รางวัลค่ะ
มือ
น้องแว่นได้
เย้
เอ้ย
ขอบคุณค่ะยินดีด้วย
อุ้ยหนูได้เหรอคะเนี่ยหนูยังงงอยู่เลยค่ะ
สำหรับสิบ สิบเก้าคนที่เหลือนะคะรับของที่ระลึกนะคะเป็นเป็นโปสเตอร์นั่นเองเป็นโปสเตอร์นั่นเองสวยเหมือนกันผู้ชนะของเราอยู่ตรงนี้ก่อน
ได้ของทุกคนค้่ะ
ได อยู่ตรงนี้ก่อนอ่ะพี่ปิงเชิญตรงนี้ได้เลยค่ะ เราเบิกตรงนี้เลยค่ะอยู่ข้างพี่เบลเหมือนเดิมเดี๋ยวเราเบิกตัวผู้ชนะอีกสองคนจากเกมเมื่อสักครู่ เชิญครับ พร้อมไหมคะ เชิญเลยค่ะ สำหรับอันสุดท้ายแล้วมัน final แล้วเราจะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องแล้ว
ค่ะ
จริงจังขึ้นมาหน่อยซึ่งมันอาจจะยากด้วยอาจจะต้องแบบช่วยๆใบ้หน่อยแต่ว่ากิจกรรมเนี้ยถึงจะตอบไม่ได้ตอบผิดอะไรยังไงเราก็มีของให้แน่นอนพิเศษกว่าคนอื่นแน่นอนเพราะว่าชนะมาถึงรอบนี้ละ ถ้าพร้อมแล้วเราเราใช้วิธีการยังไงนะหมายถึงว่าคำถาม พี่โป๊ป อ๋อ โอเคนึกออกแล้วให้แต่ละคนนะคะเลือกเลือกว่าจะตอบคำถามของใคร เริ่มจากน้องก่อนเลยก็ได้ค่ะชื่ออะไรคะลูก
ตีหัวเลย
แพทแพทเลือกใครดีคะ อ่าคำถามคืออ่ะไปอยู่ข้างพี่เบลเลยค่ะไปข้างพี่เบลเลยค่ะ
อยู่ด้วยกันค่ะ
กอดแล้วที กอดพี่เบลล่าหน่อย
เฮ้ย
ดูไปหนูอยากสวยเหมือนพี่เบลล่าค่ะ
เฮ้ยพากย์เสียงเหรอพากย์เสียงด้วยเหรอ
ครับผมนี่คำในความคิดเขา
อ่า
หนูคิดอย่างนั้นจริงๆนะคะพี่เบล
มาคุณแม่ปานีแม่ปานีอยากอยากอยู่ทีมใครคะ
อ้าวเลือกพี่ปิ๊งไป จบ
ลูกมันเลือกยากเลือกคุณพ่อไหม
<laughs>
มันจะได้ไม่อ่ะเอาไงหนูให้เลือก เลือกชายไปหาอ่าได้ค่ะหาพี่โป๊ปค่ะ
โอเค ครับคุณแม่มาเลยครับคุณแม่
ขออนุญาตนะครับอ่า
แม่ปานี
แปลว่า อยู่ข่าวเดียวอยู่ข้างพี่ปิงนะครับมา หนูเริ่มเลยแล้วกันคำถามพี่โป๊ปคำถามแรกนะคะคำถามนี้ก็คือ ยากเหมือนกันแต่ว่าตั้งตั้งสมาธิดีนะคะ ในภาพยนตร์ตัวอย่าง เราได้ยินคำว่าอเจ้าทั้งหมดกี่คำคะ
ตัวอย่างนะครับตัวอย่าง
พี่โป๊ปพูดทวนเร็วๆได้ปะ โอ๊ยแต่ในซีนนั้นมันมีมันมีมันมีแล้วหรอก่อนหน้านั้น
มันมีหลายอัน ก็ไม่เอาใบ้ให้นิดนึงแล้วกันไม่เกินสิบอ่ะแม่แม่เลือกเลย เก้าแม่เลือกเก้านะแน่ใจ
ฮะตอบ
เป็นคำ
นะแม่
ตอบแล้วเหรอคะ
ตอบเป็นคำตอบ
ตอบหรือเปล่าเป็นคำตอบไหมฮะไม่เกินสิบไงเอาหนึ่งถึง
หนึ่ง
หนึ่ง
ไม่มี
ถึง
ถึงสิบอ่ะ
choice ใช่ไหมไม่มี
ไม่มีช้อย
นี่ไง choice แล้วไงหนึ่งถึงสิบสิบ
choice
choice
ถ้าอเจ้าไม่ให้พี่เรียกอเจ้าว่าอเจ้าอเจ้าจะเรียก
อุ้ย มีคนส่งซิกแม่มีคนส่งซิกมานะฟังหน่อยไหมเดี๋ยวมีใครส่งซิกไหมคะมีใครส่งซิกไหมคะ
ไงไงนะ ตอบแล้วเท่าไหร่ดีแม่
มีใครส่งซิกไหมคะ
เก้านะแม่นะแม่แม่ตอบเก้าป่ะ
แม่แม่ดูมือพี่โป๊ปแม่ดูมือพี่โป๊ป
ฮะ ฮะหรือไงแม่
คำตอบคืออะไรคะแม่
แม่ แม่เท่าไหร่ดีแม่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคำถามนี้ได้ที่ดินเลยนะแม่พร้อมบ้านพร้อมที่ดินเลย
เอ๊ะ อุ้ย
โอ้โหเอารถแล้วกันนะ
แม่ยืนยันคำตอบเป็นอะไรดีคะ
รุ่นแม่เราเลยอะแม่พี่เลย เอ๊ะเท่าไหร่แม่เท่าไหร่เอ๊ะ
เอ้ย เจ็ดไหม
ตอบไหมแม่ตอบไหม
ตอบไหมคะ
ตอบว่า
ตอบว่า
เจ็ด
เจ็ดนะคะพี่โป๊ปเฉลยหน่อยเป็นคำตอบที่
เป็นคำตอบที่ เฉลยเลยเหรอครับ
เฉลยเลยค่ะ
ผิดครับแม่ ล้อเล่นครับถูกต้องครับแม่โอ้ย
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
เอาแม่ใจเล่น รู้ได้ไงครับเนี่ยเดาใช่ไหม
อุ้ยเราเราท่องเหรอคะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
เขาบอกเขามีส่งซิกมา
เดี๋ยวแม่ได้เสื้อได้โปสเตอร์แล้วก็ได้ถ่ายรูปโพลารอยด์กับ ได้อุ้ย
ได้โอ้โ
อุ้
อันนี้เดี๋ยวดิวกับพี่โป๊ปเอง
หตายแล้ว
ย
เลยนะคะขอ
ไปทำความสะอาดบ้านให้
มาไปที่คำถามของของเบลล่ากันบ้างคำถามของเบลล่าก็
ค่ะ
ใครต่อไปนี้นะคะก็ใครคืออาจารย์ของแม่หญิงเกสรในเรื่อง
พี่เบลล่า พี่เบลล่าค่ะช่วยบอกหนูหน่อยนะคะ
ใครเป็นอาจารย์ของ
อาจารย์ของแม่หญิง
พี่เบลล่าค่ะ
เกสร
โอ้ยก็ว่าเสียงมันมาจากไหน
หนูชื่นชอบพี่มากเลยค่ะพี่เบลล่า
เสียงภาค
อันนี้คือน้องความคิดน้องเขา
รู้ไหมลูก แพทรู้ไหมลูก
ไม่ต้องค่ะน้องลูกกอกมายืน
พี่ปิ๊ง
น้องบอกน้องยังไม่ได้ดูหนังเลย
มายืน น้องลูกกอก
เออคำถามนี้จริงๆแล้วมันมันน่าจะไม่อยู่ใน trailer เนอะน่าจะไม่อยู่ในตัวอย่าง
ใครเป็นอาจารย์ใช่ไหม
พอจะรู้ชื่อไหมเป็นแบบชื่อฝรั่ง
มี choice ไหม
ใช่
มี
ฝรั่ง
ไหมใช่ไหม
choice ไหม
อ่ะครูสมศรี
อย่าง
คุณไหม
ไป
น้อยก็ยังได้
คะ
ตอบครูสมศรีไป
มั่วนะ
มี
คุณไหมคะ
เชื่อพี่ถูก
มีกอไก่ครูสมศรี
ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์
น่ะ
อุ๊น่ามีคนตอบมา
อุ้ย อุ้ย
น้องแพทพร้อมตอบไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เชื่อพี่ อาจารย์สมศรี
อาจารย์สมศรีอาจารย์อุแล้วก็ปาเลกัวค่ะเลือกเลยค่ะ
เชื่อดิ อ่ะอาจารย์อุ
มีสามช้อยให้เลือกค่ะตอบว่า
เฮ้ยโอ้โหตายแล้ว
ปาเลกัวพี่เบล
ปลากัวเหรอ
ฮะ
ชื่อแปลกมากเลยนะ
ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่พี่ว่าไม่ใช่พี่ว่าสมศรี
หมอบัตรเลหรือเปล่า
จริง
หมอนั่นเป็นหมอไม่ใช่อาจารย์
ในห้างหันแรหรือเปล่า
เอ้ย
หันแต่นั่นมันขายแต่
อืม
ไปเรื่อยแล้วว่าตอนเนี้ยไปเรื่อยแล้วเหมือนกัน
ปลากัวถูกต้องค่
ถูกต้องค่ะ
โอ้เก่งจังเลย
ยินดีด้วยค่ะก็เดี๋ยวได้ถ่ายโพลารอยด์กับกับพี่ๆนะครับเชิญครับอ่ะคำถามของพี่ปิง
พี่เบลล่าค่ะ พี่เบลล่าค่ะหนูดีใจมากเลยค่ะ
อุ้ยให้น้องคนบอกไหม
แบ่งรูปกันคนละครึ่ง
อ่ะคำถามของพี่ปิงนะคะคือพี่ปิงไม่เคยกำกับเรื่องอะไรมาก่อน โอ้เขาจะรู้ไหม ไม่เคยกำกับเรื่องอะไรมาก่อนนะคะ
คือคืออย่าว่ากำกับเลย
ระหว่าง
คือผมเป็นใครอะพี่ก็ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวรู้วันนี้เดี๋ยวรู้วันนี้เดี๋ยวรู้วันนี้
ต้องให้ช้อยหน่อยแล้ว
คือ อ่ากอไก่กอไก่รักเจ็ดบีขอไข่สายลับจับบ้านเล็กคอควายรถไฟฟ้ามาหานะเธอ
กขค อ่า
ไม่เคยกำกับเรื่องไหน
อ่า ไม่เคยกำกับเรื่องไหนนะคะ
รักเจ็ดปีดีเจ็ดหน
ขอไข่สายลับจับบ้านเล็ก
สายลับจับบ้านเล็กและ
รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
รถไฟฟ้า
ข้อไหนนะครับ ข้อสองสายลับจากบ้านเล็ก
เฮ้ย
ถูกครับ
ถูกต้อง
โอ
อุ้ย
ค่ะ
แฟน้พันธุ์แท้
ยินดีด้วยยินดี
แฟนพันธุ์แท้
โอ้โห
ด้วยกับทั้งสามท่านก็คือได้รางวัลใหญ่ด้วยได้ทางโปส
เลย
รู้ได้ไง
โปสเตอร์เนอะแล้วก็ได้โปสการ์ดเซตแล้วก็ได้ถ่ายรูปโพลารอยด์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราถ่ายกันตรงนี้เลยถ่ายกับนักแสดงทั้งสองท่านแล้วก็ผู้กำกับเลย
ค่ะ
อ้าว
พี่ปิงคะ
พี่ปิงไม่ได้อยู่ในเฟรมเหรอ
ถ่ายให้ด้วยนะคะ
เป็นเป็นเป็นผู้ชักภาพทีละคนเลยครับ
เป็นผู้กำกับและเป็นตากล้องด้วยทีละคู่โอเค
มาเก็บเก็บ
อืมมันปกติไม่มีไม่มีทางหรอก ไม่เสร็จ
เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะได้รับชมภาพยนตร์กันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ขอแสดงความยินดีกับคนที่ร่วมสนุกทุกคนนะ หลายท่านอาจจะไม่ได้รางวัลใหญ่แต่ไม่เป็นไร มีคนได้โปสเตอร์ มีคนได้เสื้อไปแล้วก็อย่าลืมใส่แล้วใส่มาอวดกัน แล้วก็อย่าลืมโพสต์ลงโซเชียลได้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องๆ แล้วก็ผู้โชคดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่ปราณีนะครับ อีกสักครู่เราจะทำการย้อนเวลานะครับ ไปสู่ไปหาคุณสมบัติบดีกับแม่หญิงเกสรเราแล้วนะ ใจเย็นๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ รับโปสการ์ดค่ะ นี่ค่ะ
ท่านสุดท้ายนะคะ เชิญครับ สรุปในตัวอย่างที่ที่เมื่อกี้คำถามแรกเนอะว่าในภาพยนตร์ตัวอย่างเราได้ยินคำว่าอเจ้าทั้งหมดกี่คำ
กลัว แม่กลัวค่ะ
มันคือซีนนั้นแหละ ถ้าอเจ้าไม่ให้พี่เรียกเจ้าอเจ้าแล้วพี่ใช้อเจ้าเรียกอเจ้าว่าอะไร ว่ากระไรเนาะมันจะมีทั้งหมดเจ็ดคำนะคะ แล้วก็ใครคืออาจารย์ของแม่หญิงเกสรนะคืออาจารย์ปาเลกัวนะคะปาเลกัวมีตัวตนอยู่จริงๆในประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ สามารถไปสืบค้นได้ แล้วก็สุดท้ายเนอะพี่ปิงคือเป็น ไม่เคยกำกับเรื่องสายลับจากบ้านเล็กสายลับจากบ้านเล็กเป็นพี่เอส คมกฤตตีวิมลนะคะ นอกนั้นรักเจ็ดปีกับรถไฟฟ้ามาหาเธอเป็นพี่ปิงเคยกำกับมาก่อน อ่ะสุดท้ายเกมสุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดสวดมนต์เลยค่ะ เรา lucky draw กันง่ายๆเลย แบบของพี่โป๊เป็นเป็นเป็นอักษรตัวอักษรส่วนของพี่เบลล่าเป็นที่นั่งเดี๋ยวให้พี่ปิงประกาศ อันนี้ได้ถ่ายรูปโพลารอยด์เหมือนกัน อ่า
เอ
อุ้ยไม่ตื่นเต้นเลย ของพี่โป๊ปแถว A ค่ะ
อย่างนี้เลยใช่ไหม สิบสี่ค่ะ
สิบสี่ค่ะ A สิบสี่ค่ะ อันนี้คือทุกคนมีสิทธิ์หมดเลยนะ ล้างไพ่หมดเลยนะ A สิบสี่อยู่ไหนคะ A สิบสี่มีคนนั่งไหมคะ A สิบสี่ค่ะ A สิบสี่ A สิบสี่ลงมาเลย ลงมาเลย
เอ สิบสี่นับหนึ่งค่ะ
ให้เวลาทั้งหมดสามวิค่ะหนึ่งสอง
เอ สิบสี่นับสองค่ะ
หยอกค่ะ
วิ่งมาให้ทันค่ะ เอ สิบสี่นับ
หนึ่งสอง
อืม เดี๋ยวเขาล่วงลงมา
ถ่ายรูปค่ะ พี่ปิงมีหน้าที่ไม่เยอะค่ะ มีประมาณนี้ รบกวนพี่ปิงด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปเนอะวันนี้ใครได้รับของรางวัลไป เอาไปใส่ถ่ายรูปเสื้อเนอะหรือว่าถ่ายรูปโปสเตอร์ หรือโปสการ์ดเซตที่ได้ไปพร้อมลายเซ็นถ่ายอวดเพื่อนๆได้อย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชมภาพยนตร์กันเราให้ทั้งสามท่านฝากสักครั้งหนึ่งรอบสุดท้ายนะคะ ก่อนก่อนที่เราจะไปชมภาพยนตร์กันเชิญครับ
ครับฝากด้วยนะครับสำหรับบุพเพสองนะครับยังไงก็ชอบยังไงก็ช่วยแชร์บอกต่อๆกันด้วยนะครับอยากให้คนไทยได้มาดูหนังกันเยอะๆนะครับหลังจากสถานการณ์ที่แบบเราโควิดแล้วก็
อืม
อ่าเราอยากให้ทุกคนมีความสุขครับผม
ค่ะก็หวังว่าหนังเรื่องนี้จะมอบความสุขความฟินความจิ้นรวมถึงความซาบซึ้งให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะยังไงก็เอ่อฝาก feedback กันด้วยนะคะถ้าชอบฝากบอกต่อแล้วก็ชวนครอบครัวชวนเพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะคะ
ครับ
ครับก็คนที่อยู่ในรอบนี้จริงๆคือถือว่าเป็นผู้อำนวยการสร้างร่วมของภาพยนตร์นะครับก็
ค่ะ
เอ่ออยู่อยู่รอดูชื่อตัวเองด้วยหาให้เจอนะครับ
ค่ะ
<laughs> ก็อ่ารู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับแล้วก็หวังว่าจะ enjoy กับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขออนุญาตส่งทั้งสามท่านอ่ะมีใครอยากมอบเมื่อกี้มีแฟนคลับบอกว่าอยากมอบของนิดนึงได้ไหมคะโอเคขอบคุณพี่ปิงครับขอบคุณอีกทีนึงครับโอ้โหโอ้โหขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมกันในวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่ร่วมสนุกกันเดี๋ยวเราจะได้ชมภาพยนตร์ในอีกไม่ช้าแล้วนะครับอ๋อเชิญครับขอบคุณทุกท่านมากๆในวันนี้นะครับ
ดูให้สนุกนะคะ
ชมภาพยนตร์ให้สนุกนะครับอย่างที่พี่โป๊ปกับพี่เบลบอกไปว่าถ้าสนุกยังไงก็ฝากบอกต่อเนาะแล้วก็ดูซ้ำได้นะครับถ้ารู้สึกว่าชอบใจชอบซีนไหนฉากไหนอย่าลืมแฮชแท็กบอกกันใน Twitter หรือใน Facebook ก็ได้ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับอีกสักครั้งหนึ่งครับก่อนไปชมภาพยนตร์ครับ